เดินทางแล้ว แล้ว สวัสดีครับ ไปแล้วไปภูเวียงครับ ไปภูเวียงขอนแก่นนี่แหละครับ พวงมาลัยธรรมดาสิพ่อ โอ้โหกับบาอยู่คือต้องเลี้ยวยากแท้เหรอครับ
แล้วมันก็ยากครับ
โอ้ครับ
ครับเดี๋ยวโอ้ยแต่ละไอ้
โอ้เบรกแม่อยู่ดีแท้ เบรกหัวซักตัวนี้ครับ คือว่าไปใส่พาวเวอร์ได้พ่อ
นั่น
<laughs> แต่ขับง่ายๆนะครับ
ไอ้ลุ่ม แจ้ง200 แจ้ง ว่าใจ200
ครับ ของผมแห่งร้อยเท่าไหร่185นึงพ่อ
ก็ไปที่หาดิ
ครับเครื่องอัน เนี่ยก่อน HO อัน 74ไหมครับ
เอฟซี
ครับ แต่ว่ามันมีสโลว์กลาง
ตรงนี้พอโลกลาง
ครับ
อัพไปได้ก็ไปได้กันนะ
สอง เผาเลยพ่อของผม
สองเฝ้าเกี่ยวสองเฝ้าสบายตัวอันนี้เฝ้าเดียว
ครับ สองเผามีสโลว์กลางครับ โอ้กะย้อนเพิ่นส่งเลี้ยวยากมันพวงมาลัยธรรมดาเนาะมันหนัก ครับ โอ้ต้อง คันพวงมาลัยธรรมดาต้องยับไมโครไว้ท้ายเพราะมันยังบ่หนักหนาครับ
มันหนัก
ครับ
มันเขากันใหญ่หมด200 200มันก็ไปเอาไปใส่บอกว่าจะเปลี่ยนล้อนั่นแหละ
ครับ โอ้เสีย200
เขาจะรถมูก่อนมาเอาไปใส่ ไกลๆ
บ่ว่าตอนเลี้ยวแม่นบ่กินยากนำตอนเลี้ยวนี่แหล้ว
เลี้ยว โอ้ย มันแบบ
พู้นน่ะโอ้สาวเอาพู้นน่ะ
สาวแขนสิขาด
ปาดโธ่
มันยังหนุ่ม
โอ้วิดบ่ครับ
โอ้ย
บ่วิด โอ้สาวเยอะเอ้า
เงี้ยงกดกระลุงมันค่อยจับนักกว่าง่ายๆเลย
<laughs> เอาใหญ่กว่านี้ดิพ่อพวงมาลัย เอาปะโธ่บ่ใหญ่ดอกครับผู้ขับผู้ใหญ่ดอกครับ <laughs> สาว
นี่ครับเป็นคนที่เนี่ย
ครับ
รถไถแมคโครรถดำแบบไหนว่างแบบไหนขั้นไหน
ครับ ไปครับ โอ้เสียงเกียร์ เสียงกากบาทครับเร่ง